สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอดาด้านะคะ ฝ่ายวิชาการ iTAC เครือเวทโปรดักต์ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตาม ASF The Series นะคะ มาตรการเร่งด่วนกรณี ASF เข้าสู่ฟาร์มค่ะสำหรับ อี พี สี่ นี้นะคะ เป็นเรื่องของอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการแพร่กระจายของเชื้อ ASF ภายในฟาร์มนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการจัดการยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์นะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นสาเหตุในการที่นำเชื้อเข้ามาในฟาร์มและแพร่กระจายเชื้อนะภายในฟาร์มหรือภายในโรงเรือน ฉะนั้นเราต้องมีการจัดการเรื่องอุปกรณ์ให้ดีตั้งแต่การรับเข้ามาต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเราอาจจะต้องมีกระบวนการฆ่าเชื้อนะฮะอาจจะใช้ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อได้ก็ต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วอัตราส่วนและประสิทธิภาพต่างๆก็ตามที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ส่วนอุปกรณ์หลายๆอย่างที่ไม่สามารถโดนน้ำยาฆ่าเชื้อได้ การรับเข้ามาต้องผ่านกระบวนการอบด้วยยาฆ่าเชื้อหรืออบด้วยโอโซนในระยะเวลาที่ถูกต้องนะฮะได้ contact time ที่ถูกต้องก่อนที่จะรับเข้ามาจัดเก็บในในในส่วนของอาการในคลังหรือการที่จะส่งต่อเข้าไปในส่วนของโซนเลี้ยงสัตว์นะฮะเมื่อเรารับอุปกรณ์เข้าไปในโรงเรือนหรือโซนเลี้ยงสัตว์แล้วนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น safety zone แล้วนะเราต้องจัดการบริหารจัดการอุปกรณ์นะเวชภัณฑ์ทุกอย่างนะฮะที่อยู่ภายในโซนเลี้ยงสัตว์อย่างดี โดยเฉพาะหลังที่พบว่ามีตัวบวกนะฮะการจัดการพวกนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ อุปกรณ์ต่างๆต้องอยู่หลังใครหลังมันห้ามหยิบมีการนะฮะหยิบยืมข้ามโซนหรือข้ามหลัง ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ข้ามต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนถึงจะทำการ move ไปอีกโซนหนึ่งได้นะครับ อุปกรณ์ภายในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรองเท้า ซึ่งเป็นรองเท้าภายในก็ต้องเก็บไว้ภายในนะครับอุปกรณ์อื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอตัวไม้กวาดขี้ตัวเข็มฉีดยากระบอกไซลิงนะฮะเวชภัณฑ์ทุกอย่างที่อยู่ภายในก็ต้องทำกระบวนการเก็บรักษาอย่างดีนะฮะไม้กวาดขี้จะต้องทำการฆ่าเชื้อเป็นจุดๆผ่านการกวาดขี้จากแถวหนึ่งไปอีกแถวหนึ่งก็ต้องทำการฆ่าเชื้อโดยการจุ่มด้วยยาฆ่าเชื้อ ส่วนตัวการให้อาหารหรือตักอาหารอันนี้ก็สำคัญนะฮะไอตัวกระบวยที่เราจะตักอาหารให้กับตัวหมูเนี่ยเราจะตักจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งหรือจากคอกหนึ่งไปอีกคอกหนึ่งต้องทำผ่านการฆ่าเชื้อก่อนที่จะตักอาหารนะครับเชือกมัดปากก็ต้องทำการฆ่าเชื้อในกรณีที่เราจะต้องเก็บตัวอย่างเลือดหรือต้องสัมผัสตัวสุกรนะฮะอุปกรณ์อื่นๆทุกอย่างที่อยู่ในโรงเรือนถ้าสัมผัสจากสุกรตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนนะครับหรือจากคอกหนึ่งไปอีกคอกหนึ่งก็ต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนก็จะเป็น การดีเป็นการตัดตอนและลดการแพร่กระจายเชื้อภายในโรงเรือนนะครับรางอาหารหรือซองก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องทำการจัดการนะฮะเพราะรางอาหารมันมีการเชื่อมโยงกัน งั้นในกรณีที่มีตัวใดตัวหนึ่งเป็นบวกมันก็สามารถที่จะแพร่กระจายนะระหว่างรางอาหารตรงนั้นได้ฉะนั้นถ้าหากเราไม่ต้องการให้เกิดการแพร่กระจายเป็นแถวหรือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วต้องทำการตัดต่อซองและรางอาหารนะฮะอาจจะเป็นสิบเว้นหนึ่งหรืออาจจะเป็นแปดเว้นหนึ่งหรือห้าเว้นหนึ่งก็ได้นะฮะอย่างน้อยควรจะเป็นสิบเว้นหนึ่งอย่าให้มากกว่านี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลามันเจอหนึ่งตัวในสิบตัวนั้นเราก็จัดการทีละสิบตัวคอกก็ถ้าเป็นไปได้การจัดการตัวคอกถ้าเราสามารถปิดทึบไม่ให้หมูมันสัมผัสกันระหว่างคอกได้ก็จะเป็นการดีนะฮะส้วมน้ำถ้าสามารถที่จะจัดการส้วมน้ำเป็นคอกของใครของมันไม่มีการเชื่อมโยงกันในเรื่องของตัวส้วมน้ำภายในกันมันก็จะเป็นการตัดตอนการแพร่กระจายเชื้อเพราะถ้าถ้าหากมีสุกรตัวใดตัวหนึ่งภายในคอกหรือคอกใดคอกหนึ่งเป็นมันก็จะถูกบล็อกให้เป็นอยู่แค่ภายในคอกนั้นนะครับที่เหลือก็จะต้องมาจัดการเรื่องคนเรื่องอุปกรณ์อื่นๆนะฮะก่อนที่จะจะเข้าไปคอกหนึ่งไปอีกคอกหนึ่งก็ต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ ASF The Series อี พี นี้ค่ะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ